มาค่ะเรียบร้อยแล้ว
ครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับนะครับ สวัสดีวันหยุดกันครับผมนะครับหม้อคลุ้งเลยนะฮะวันนี้เมนูอะไรครับน้อง
อ่าแจ่วฮ้อน
แจ่วฮ้อนอะไรเอ่ย
เนื้อ
แจ่วฮ้อนเนื้ออืมของอร่อยอีกแล้วนะครับ นี่ นี่เตาเรา อันนี้ถ่านเนาะเราใช้ถ่านกัน นะครับไม่ได้ใช้แก๊สมานานแล้ว
เปล่าแก๊สหมดค่ะ
แก๊สหมดเพราะอะไร
เพราะพี่ไม่เติมให้ค่ะ ไม่เอาแก๊สไปเปลี่ยนให้ค่ะ
การที่จะเปลี่ยนแก๊สนี่เราต้องไปในหมู่บ้านนะฮะแต่ทีนี้วันนั้นเราไปงานที่อุบลใช่ปะ
เปล่าช่วงนี้สงกรานต์ร้านเขาไม่เปิด
อืมน้องอย่าขัดอย่าอะไรพี่ดิ เออ
เอาไปวนที่ไหนก็มันเพิ่งหมดเมื่อสองวันก่อนแหม
ใช่ปะไม่วัน
วันนั้นเขายังต้ม วันนั้นเขายังอุ่นก๋วยเตี๋ยวก็อุ่นเตาแก๊สอยู่แล้วก็มันเพิ่งหมดเมื่อสองวันก่อน
ใช่ปะเอามันหมดหมดเกลี้ยงแล้วใช่ไหม
ใช่อันนี้หมดเกลี้ยงแล้ว
อืมแต่ใช้ถ่านก็ก็ดีไปอีกอย่างนะ เราเรามีถ่าน backup อยู่เนี่ยไปดูถ่านกันหน่อยนี่ครับผมวันนั้นไปอำเภอสิรินธร ไปอำเภอสิรินธรอ่า ตัวนี้ใช้ไปแล้วประมาณกี่ครั้งเองสามครั้งมั้งแล้วเตามันแตก อืมไม่โอเคเลยนะฮะราคาก็ถูกด้วยเออ เนี่ยครับเตาที่ใช้กับฟืนแบบนี้ครับผมใช้ได้สองครั้งแตก ไม่ work เท่าไหร่นะครับ วันนี้เรานั่งกินตรงนี้น้องนะ
แล้วแต่พี่เลยค่ะ
นี่ไงที่น้องกวาดตรงนี้ครับผมข้างบ้านมืดละฟ้ามืดละคือเมื่อกี้ฝนแบบเหมือนจะมาหนักมากครับ นะแล้วก็มันก็หายไปนะ ใช่เรียบร้อยนะครับนี่ครับผมอืมน้องจัดได้อืม
ถ้าคว่ำทั้งถาดก็คือไม่ได้กินนะคะ
อื มเมื่อกี้เหนื่อยด้วยครับไป ตัดต้นกล้วยแต่งต้นกล้วยนี่ผักของเรา
ไม่ต้องยกก็ได้
อืมเนี่ยครับ อุ้นี่น้ำจิ้มนะ นี่
ก็จะมีผักแล้วก็น้ำจิ้ม มีเนื้อแล้วก็ตับ
นะครับอืมโอเค
ง่ายๆนะ อันนี้น้ำซุป
มามามา
อ่ายังไม่เดือดเลย
ยังไม่เดือดหรอ รีบไง
รอไปก่อนมีคนหิวโซนะคะ
อืม
วันนี้จะ เอาไข่มาตอกให้หน่อย
ต่อยังไง
ตอกใส่ตรงกลางเอาฟองนู้นฟองนู้นแตก จับเบาๆสิ
เนี่ย อ๋อฟองเนี่ยนะ
เออ
ใส่ได้เลยมั้ง โอ้เจ้าช่วยเอ้ย พี่ไง
เก็บไว้ตอนกินนะคะเอาไปทิ้งนะเก็บไว้ตอนกิน ทั้งหมดนี้ก็คือประมาณสองร้อยห้าสิบบาท
อืม อิ่มนี้สองร้อยห้าสิบเลยหม้อนี่เราซื้อมาละนานและหลายงานแล้วนะนะฮะ
เคยเคยทำให้ทานแล้วนะ
ใช
แต่ว่าพี่ลบคลิปไปไม่ได้ลง
่ ถ่ายแล้วไม่ได้กดอะไรตอนนั้นน่ะก็มีหลากหลายเมนูนะจิ้มจุ่มคือมันเหมือนกันไหม
เปล่านี่แจ่วฮ้อนค่ะ
แจ่วฮ้อนก็คือน้ำจิ้มแบบแจ่วฮ้อนใช่ไหมทั้งน้ำซุปน้ำจิ้ม
ใช่ ไม่แน่ใจ
พี่เนี่ยงงอะจิ้มจุ่มกับแจ่วฮ้อนอ่ะ <laughs> จิ้มจุ่มก็เหมือนคล้ายสุกี้ไหม ก็ไม่คล้าย
ไม่รู้
อืมแล้วแต่เรียกว่าอะไรอะไรแต่อยากกินอันเนี้ย เนี่ยมีมีตับด้วยนะ
เอาผักลง
ผักลงเลยนะ
ล้างมือยังคะ
ล้างเรียบร้อยแล้วเรากินเราล้างเรียบร้อยแล้ว นี่ขอขออันนี้ อันนี้เด็ดยังไงอ่ะ
เอาเฉพาะใบ
ใช่ไหม ลงไป
เฉพาะใบ
เรียบร้อย
อ่าใส่หม้อมา
พอละมั้งไม่ต้องใส่เยอะเนาะรอบนี้
ใบเลื่อย
ทิ้งตรงนี้เลยเลย อืม
ไม่มีฝาแล้วค่ะ ก็
เอาไหม
ไม่มีตับด้วยจริงๆไม่ต้องใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องแต่ว่าพอดีคุณพี่เขาชอบก็เลยจัดให้ตามคำขอ
อืม นี่ตับนี้พี่จะลวกแป๊บเดียวกินได้แล้ว
Okay.
นับหนึ่งถึงสาม
หนึ่ง สอง
มันไม่สุก
จิ้ม จิ้ม
กินก็กินได้นั่นแหละ
อืมสูงนิดนึง
แล้วเรากินได้เนื้อเราก็กินมีเดียมได้นะคะ
เออ นี่
จะกินแรก็ได้นะคะพี่
อือฮึ
อ่ะเอาไป
ได้แล้วอืม
ไหนคุณพี่ชิมซิ
อืม อืม
เผ็ดนะคะ
สั่นแล้ว
แหม ร้อง
อือหือ เปิดร้านไหมเหรอน้องเนี่ยร้านลอยแพในน้ำเนี่ยอร่อยจริงๆอืม อือหืออือหือกรุบกรุบ ของผักเนี่ย ชะพลู
หาไม่เจอ
พี่ พี่คีบเอง อืมไม่ใช่ชะพลูแล้วอันนี้
แมงวัน
อือหือ
เนื้อเป็นไงไม่ได้หมักเลยนะเนื้อแบบสดๆเลยนะ เราไม่ได้ใส่อะไรเลยเพราะว่า
อือหือ
เราปรุงน้ำซุปมาเข้มข้นแล้ว
อือหือ
ขมไหม
อืม
ขมอีกได้นะแต่ว่าพอแค่นั้น
พอแล้ว เราก็กินเนี่ย
เพราะยังไม่ทันหิวหรอก พอก่อน
อืม ตอนทำ
ไม่ไม่เดี๋ยว อันนี้เป็นสูตรของที่บ้าน
ใช่ไหม
พอดีว่าคุณพ่อเขาชอบทานพวกนี้
อือหือ
เราก็เลยได้สูตรมาพอดีป้าเขาทำเป็น
แต่ก็ทำแป๊บเดียวเองนะ
เราก็ไม่ได้ทำนานนะแต่ปกติเขาจะ
อืมต้มน้ำซุป
ต้มในกระทะที่บ้านจะเป็นกระทะไฟฟ้าใช่ปะ
อืม
เขาก็จะต้มน้ำซุปรอไว้นานนานๆแล้วก็จะปรุงเสร็จแล้วเขาก็จะกินเลย
อืม
คือพ่ออะชอบ คือที่บ้านอะชอบชอบ
อือหือ
ที่บ้านชอบกินก็เลย
อีกเมนูอะไรนะที่เอาเนื้อปลานิลมาทำอ่ะ
ทำกิน ก็ทำแบบนี้นั่นแหละแต่ว่า
อย่างเงี้ยเนาะจะเป็นเนื้อเนื้อปลา
เป็นเนื้อปลาก็
อืม
สูตรน้ำซุปคล้ายกันแต่ว่าไม่ใส่เพี้ยใส่อะไรที่มันเป็นของเนื้อ เราไม่ใส่ อุ้ย พี่กินวุ้นเส้นไหมไม่ได้ใส่วุ้นเส้นให้เลย
วันนี้วันที่สิบหก อืมปกติเห็นแม่เนาะ ถ้าแม่มา ที่บ้านเนี่ย ก็จะมานั่งกินด้วยกันแต่วันนี้วันแม่บอกวันพิเศษ
หวยออก
<laughs>
แม่ลุ้นหวยอยู่ที่บ้าน
พอดีวันนี้ไปพาแม่พาพี่สาวไปธุระด้วยกลับมาก็ เกือบเที่ยงแล้วแม่ก็ขอพักผ่อน นะครับมาที่นี่ก็พักผ่อนแหละแต่มา โดยส่วนมากคนแก่เนาะแกพักผ่อนทั้งไก่ทั้งปลาอะไรแก
เดี๋ยวก็เข้าป่าไปหาปลวกแล้วก็ไปโน่นไปเนี่ยไม่ได้พักสักที
คนแก่ ใช่อืมก็เหมือนไม่ได้พัก วันนี้แม่พักก็เลยไม่เห็นแม่ด้วย อืม
นานๆกินที เพราะว่าไม่ว่างทำ
อือหือ
จริงๆก็ทำไม่นานนะ
อืม ไม่ถ้าเราจะไปแคมปิ้งอ่ะแล้วเราต้มน้ำซุปไปกับทำน้ำจิ้มไปก็ได้ใช่ไหมหรือว่ามัน
ไปต้มหน้างานเลยก็ได้เตรียมของไปให้ครบใช่เพราะว่า
ใช่ไหม อือหือ
เราน้ำซุปใส่เราต้ม เราต้มเคี่ยวให้มันได้ที่ก็เอาของลงเลย
อืมอืมอืม โอเค นี่ไงหาดสำราญเนี้ย
แบบง่ายๆ โนแคมปิ้ง พูดแบบนี้แหละพูดมาสักพักแล้วไม่ได้ไปสักที
ยังไม่เคยไป จิ้ม มันใกล้บ้านไงไม่ต้องไปเที่ยวไกลอ่ะแคมปิ้งจริงที่สวนที่บ้านเราก็คือ เหมาะแก่การนั่งแคมปิ้งอยู่ท้ายบ้านอ่ะอืม บรรยากาศอยู่แล้วนะฮะอุ้ย ฐานดีฮะฐานดีอันนี้ หม้อจะแตกไหมน้อง
ทำ ไม่แตก
นี่มันมีรอยอ่ะ แล้วก็ใช้หลายงานแล้วนะ ดอนก็เอาไป เอาไปลองอยู่นะ
ของพี่จะมาค่ะ
อุ้ย
ทำไม
ฝั่งนี้มันร้อนไงพี่ต้องคีบแบบเนี้ยอืมพวกฝั่งนี้มันไฟโดยตรงอืม
เดี๋ยวเขาคิดให้แป๊บนึง
เยี่ยม แต่พี่ขุดขาเมื่อกี้ มันมันเหมือนว่า มันเพิ่งลงอ่ะ มันเป็นขาแก่ที่แบบแก่จากจากหัวก่อนอ่ะ
อืม ก็มันก็ได้แก่ประมาณไหนก็ได้ ก็น่าเหมือนกัน เด็กๆอย่ามากัดกันตรง
เอฟ ซี ถามว่าเมื่อไหร่น้องจะออกกล้อง
เมื่อไหร่
กิโลเท่าไหร่แล้วเนื้อพี่ไม่รู้เลย
กิโลละสามร้อยค่ะ
สามร้อยนะ
แถวบ้านเราน่ะนะ
โอ้โห
กิโลละสามร้อย
ก่อนอันนี้สองร้อยกว่าเนาะ
เนื้อนะคะ เนื้อนะคะไม่ใช่หมูนะคะ
อืม หมูเท่าไหร่พี่ก็ไม่รู้
หมูร้อยหกสิบ ประมาณนึง
อืม พี่จะลงลงต้นกาแฟ เพราะว่าที่ตัดกล้วยแต่งเมื่อกี้
อืม
มันเหมาะมากเลยมันมีร่มอยู่ข้างล่างเต็มเลย
พี่จะลงวัน เอาเครื่องไปซ่อมมาอย่าง
ไหน
เครื่องเจาะ
ยังไม่ให้ช่างวิทย์มาดูเลย
ช่างไหนช่างวิทย์เหรอ
อือฮึ อืม อืม ไม่โดนเนื้อเลยเรา
พี่มานั่งฝั่งนี้ก็ได้ให้เห็นพี่ร้อนไง
ไม่ไม่เป็นไร มันร้อนแค่ไอ้ตรง งะงามไปแค่นั้นแหละอืม พอพอต้มนานเนี่ยมันแข็งเนาะไอเนี่ย
อร่อยอืม
ลวกแป๊บเดียว
ลวกแป๊บเดียวถึงไม่ไม่เอาใส่นานใส่แล้วก็กินเลย
อืม
สิ่งที่ต้องต้มไว้นานๆคือผัก
อืม
ให้มันเปื่อย ไม่ได้ทำนานจนลืมสูตรอะว่าต้องใส่อะไรบ้างอะ ถึงขั้นต้องโทรไปถามที่บ้าน
อืม
ถึงขั้นต้องโทรไปถามว่า ใส่ยังบ้างลุง ลืม ใส่ผักลงหน่อย ผักพี่อะค่ะกินแล้วไม่เติมผักให้เลยค่ะใบชะพูอะค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ
ต้องเด็ดมัน
ใส่ลงไปสักสองสามกรัมเลยค่ะ อันนี้ก็คือตักมาแต่พอกินประมาณสองคนอะเนาะ
ใช่ครับอันนี้ เราไม่ได้
ใส่อ
กินหลายคีนเอาเหรอ
ก ใส่แค่นี้มันจะไปพออะไร
อืม โหดจังเลย
เวลากินอะกินเยอะเยอะเวลาให้ใส่ใส่ทีละสองใบอย่างเงี้ยื
อ ม เด็กๆไม่มีเสียง
อย่าให้มันหายนะอ่ะลูกๆเอา
ไหนไหนพี่ลวกดูดีไหน อืมนี่
อย่าให้มันสุกนานนะมันจะแข็งมันจะเคี้ยวไม่ได้ นี่บะแสบ
เราไปยังไม่ถึง ตาพวกเอง ตับนะฮะ
พี่ชอบเหรอ ต้องมี
อือหือ
ของพี่นะคะ ใส่สองขีด ดีที่ตลาดมีร้านป้าเขาขายใบชะพูพอดีเลย
อืม
แบบมัดใหญ่มาก
พี่ไปเห็นตรงไหนเนาะใบชะพลูบ้านพี่แดงหมอ อันนี้ครับผมตกท้ายว่าอิ่มมากเลยครับแล้วก็นี่วันก่อนน้องทำอะไรนะลูกตาล
ลอยแก้ว
นะลอยแก้ว
เอาเอาจานมาวางไว้ตรงนี้
จ้ะนี่ไงแล้วก็มีน้ำแข็ง
น้ำแข็งนะจ๊ะ
มีน้ำแข็งน้ำแข็ง
เย็นๆนะคะ
น้ำแข็งแล้วทำมีเครื่องทำน้ำแข็งนะที่บ้านน่ะ
แก้วเข้าช่องฟรีซค่ะ
เอาเขาช่องฟิตค่ะแล้วก็มันจะเป็นแม่พิมพ์สี่เหลี่ยมสวยๆอย่างนี้นะ บ้านสวนโซล่าเซลล์ของเราเนี่ย ใช้ตู้เย็นพัดลมหลอดไฟเครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าวทำน้ำแข็งนะครับ
นี่คือ
ลูกตาลนะพี่คนพี่เป็นเจ้าของมัน
อ้าวเหรอ
นี่นี่ นี่ พอให้มันละลายนิดนึงมันก็จะกลมกล่อมนะ
อ่ะชิมซิได้ข่าวว่ากินหมดไปถุงหนึ่งแล้ว
อืม กินแล้ว อืม เนื้อเน้นๆ เพราะว่าเราทำเองเราใส่เนื้อหนักๆ อืม มันหอมคือมันหอมน้ำตาลอะน้ำลูกตาลอืมมันจะกลมกล่อมมากใช่
ก็เราเคี่ยวเรากลมกล่อม
อือ อืม เมนูต่อไปพาพี่กินอะไร
คิดไม่ออก
อือ
แกงหน่อไม้
เนี่ยมีแล้ว อยากกินอะไรเนี่ยเนื้อแดดเดียว
โอเค ไม่ได้กินนานแล้วสินะ
อือหือ
แดดขนาดนี้ตากครึ่งแดดก็พอค่ะ
<laughs> เนื้อครึ่งแดด
แดดไม่ไหวแดดแล้วแบบแป๊บเดียวแห้งรับรอง
อืม โอเคครับท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้นั่งกิน แจ่วฮ้อนบ้านสวนแจ่วฮ้อนต้องเนื้อนะครับแล้วก็ผักอินแป้พร้อมบรรยากาศบ้านสวนของเราบ้านสวนโซล่าเซลล์นะโซล่าเซลล์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับใช้ทั้งปั๊มชุดตัวบ้านก็ใครที่ติดตามมาเนี่ย ก็จะรู้นะครับเริ่มตั้งแต่แรกก่อนสร้างบ้านก่อนทำอะไรทุกวันนี้เรา มีอะไรเราทำอะไรงานเราคืออะไรนะครับคนที่ติดตามมาก็จะรู้ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับตั้งแต่ท่านแรกจนถึงท่านปัจจุบันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ